สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องการทำงานนะครับ ราศีธนูนะ เรามาดูกันครับ ไพ่สี่ใบนี้จะบอกอะไรกับเราบ้าง อ่า เราได้ไพ่มาแล้วนะ สี่ใบ ในเรื่องของการทำงานครับ ในเรื่องของการทำงาน มี Emperor The Fool อ่า The Tower ก็เข้ามาด้วยนะ มี Tower เข้ามาราศีธนู แล้วก็ใบสุดท้ายสองถ้วย โอเคแหละ ทีนี้เรามาดูกันครับ ใบที่หนึ่งนะ การทำงานของคุณเป็นอย่างไร Emperor การทำงานของคุณค่อนข้างจะคาดหวังไว้สูงนะ มีความคาดหวังแล้วก็ อยากทำทุกอย่างตามที่เราต้องการ อ่า แต่ แต่ Emperor ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะ เวลาทำงานทำอะไร การทำงานของคุณเป็น Emperor เนี่ยค่อนข้างจะต้องวางแผน ใจเย็น วางแผน คิดถึงเป้าหมาย คิดถึงผลประโยชน์ คิดถึงกำไร อ่า Emperor คือ ตอนนี้ผมมองว่าคุณอาจจะได้กำลังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีม ให้เป็นหัวหน้างาน หรือได้แต่งตั้งให้คุณได้ดูแล ขอบข่ายความรับผิดชอบที่มากขึ้น อ่า พอคุณมาอยู่ในตำแหน่ง Emperor แล้ว ตำแหน่งสูงขึ้นแล้ว ได้รับภารกิจได้รับมอบหมายแล้ว การทำงานของคุณต้องระวังเรื่องอะไร คุณจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ อิสรภาพ ความสุข ความสบายใจ คุณต้องสำรวมกายวาจามากยิ่งขึ้น อันนี้ต้องระวังนะ เราจะไปเที่ยวเล่นเที่ยวอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ราศีธนูหลายคน อยู่ในบทบาทของผู้นำ อยู่ในบทบาทของบอส อ่า อยู่ในบทบาทของ เขาเรียกว่าอะไร ผู้บริหาร เพราะฉะนั้นจะมาทำอะไรเล่นๆ ทำอะไรที่มัน ตามใจเราก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องมีการ รัก รัก เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลสงวนท่าทาง ให้มีความน่าเชื่อถือ เราจะมาทำเล่นๆ เป็น The Fool ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เป็น Emperor แล้วมันก็ต้องมีความน่าเลื่อมใส มีบารมี นะ ทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของ แนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไง ขึ้น The Tower เนี่ย มันต้องมีการปรับปรุงที่จุดอ่อน ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง The Tower คือการเริ่มต้นใหม่ The Tower มันมีคุณสมบัติว่ากระทันหัน ไม่ได้ถึงว่าพังทลาย ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าแย่อะไรขนาดนั้น เพราะว่าอะไร พอคุณให้สังเกตว่าเวลาคนเราขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งที่สูงขึ้นมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใช่ไหมล่ะ เช่นย้ายห้องทำงานก็เป็น The Tower เห็นไหม โต๊ะทำงานเก่าตกไป มีโต๊ะทำงานใหม่ มีห้องทำงานใหม่ เห็นไหมล่ะ The Tower ไม่ได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้ว ไปนั่งเก้าอี้ตัวที่ใหญ่ขึ้น ห้องทำงานนี้ไม่ได้นั่งและไปนั่งห้องที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย The Tower เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะครับ สองถ้วย โอเคแหละ สองถ้วยคืออะไร จะมีคนเข้ามาคุยด้วย จะมีที่ปรึกษา จะต้องมีเลขา เวลาทำงานอะไรก็ต้องผ่าน ผ่านอีกคนหนึ่ง อ่า หรือว่า เวลาพูดคุย เวลาการเจรจาอะไร นะ สองถ้วยมันก็ต้อง มีความเข้าอกเข้าใจใช่ไหมล่ะ สองถ้วย ลักษณะไปถึงการแสดงความยินดีก็ได้นะ อืม หรือสองถ้วยเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งเป็นเลขา มีใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่รู้ใจ หรือ เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาก็ได้นะ สองถ้วย มาอยู่ในตำแหน่งคำแนะนำ เพราะฉะนั้น ทีนี้แหละ สองถ้วยอยู่ในตำแหน่งคำแนะนำ ทีนี้แหละ คุณอาจจะต้อง คุณอาจจะต้องแบบว่า ให้ไปตอบมา การให้และรับ keyword สำคัญของสองถ้วย การให้และรับ การเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจ คือสองถ้วยเป็นลักษณะคุณต้องเข้าใจ ในบริบทของผู้คนให้มากขึ้นแหละ เออ มันมีเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์เข้ามาแล้ว อ่า เพราะว่าอะไร Emperor เวลาจะดีลงานอะไรเนี่ย มันต้องใช้ความรู้สึกและอารมณ์ ใช่ป่ะ คำว่ารู้สึกและอารมณ์คืออะไร เข้าอกเข้าใจพนักงาน เข้าใจลูกค้า มันต้องเข้าใจคนหลายๆคน ราศีธนูครับ เพราะฉะนั้น ไพ่สี่ใบเนี่ยบอกอะไร บอกอะไรกับเราในเรื่องของการทำงานบ้าง ก็คือว่านับต่อจากนี้ไปอะ ตำแหน่งหน้าที่การงานจะสูงขึ้นแล้วนะ ความรับผิดชอบจะสูงขึ้นแล้วนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตแล้วนะ อย่าทำตัวเล่นๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ ต้องมีความรับผิดชอบนะ บุคลิกก็มีความน่าเชื่อถือนะ อะไรที่มันทำตามใจบางครั้งต้องเก็บไว้ในใจนะ เพื่อภาพลักษณ์ของผู้บริหาร เพื่อภาพลักษณ์ของคนที่เป็นผู้นำ ใช่ป่ะ เราเอาทฤษฎีพวกนี้เอามาใช้ได้เลย ราศีธนูไม่สามารถที่จะทำอะไรตามใจได้แล้วนะ ข้อควรระวัง เออ แล้วก็อย่าประมาท เพราะว่าการที่มานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ Emperor เออการมานั่งตำแหน่งนี้มันไม่ได้ง่ายๆมันต้องใช้ความรู้ความสามารถมันต้องจริงจังทำเป็นเล่นๆไม่ได้ แนวโน้มและทิศทาง The Tower ชีวิตมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เราไม่ได้เป็นราศีธนูคนปัจจุบันแล้วแต่เราเป็นบอสเป็นหัวหน้า เป็น คนคุมทีมเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ความคิดการพูดจาอะไรอ่ะมันก็ต้องไม่ใช่เป็นคนเดิมแล้วมันต้องมีความเป็นผู้นำมากขึ้น มันต้องใจเย็นมันต้องสุขุมรอบคอบมากขึ้น อ่า ไพ่สองถ้วยอยู่ในตำแหน่งคำแนะนำ ต้องเห็นรู้จักเห็นอกเห็นใจต้องรู้จักเข้าใจ นี่แหละคุณสมบัติ ของการที่เราจะมานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม หลายคนนะหลายคนราศีธนูช่วงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ขอบข่ายการรับผิดชอบที่มากขึ้น นะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ step ขึ้นไปอีกนะส่วนใครที่บอกว่าโอ้ยยังไม่ได้ขึ้นเลื่อนตำแหน่งเลยเพิ่งจะ เพิ่งจะสมัครงานเองบางคนบอกว่าราศีธนูเพิ่งจะสมัครงานเพราะฉะนั้น Emperor คือคุณต้องเอาจริงเอาจังได้แล้วแหละ ถึงเวลาแล้วคุณที่ต้องเอาจริงเอาจังเพราะคุณมาสมัครงานคุณไม่ได้มีบทบาทแบบว่า มันต้องจริงจังอ่ะมันจะทำอะไรเป็นเล่นไม่ได้แล้วใช่ปะต้องมีภาพลักษณ์ของคนทำงานมันต้องมีความภาพลักษณ์ของความน่าเชื่อถือในการทำงานด้วยหน้าที่ด้วยบทบาทด้วยความรับผิดชอบ ตอนนี้คุณก็ต้อง เป็น Emperor เออ ด้วยบทบาทและหน้าที่ใช่ไหมล่ะ ภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการทำงานนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วแหละว่าก้าวต่อไป step ต่อไปของราศีธนูเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนและชีวิตจะไม่เหมือนเดิมจะไม่ได้แบบว่า สบายสบายเหมือนเดิมแล้วมันต้อง ต้องตัวเองอ่ะต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองด้วยว่าหน้าที่การงานมันเริ่มค้ำคอแล้ว ใช่ป่ะเออมันต้องปรับเปลี่ยนลุคเพื่อความน่าเชื่อถือ ถ้าเราจะมาทำอะไรแล้วแต่ทำแบบเล่นๆงานก็เสียหายผู้คนก็คนที่มาใช้บริการเขาก็ไม่มีความ น่าเชื่อถือใช่ไหม โอเคนะครับจบแล้วนะครับราศีธนูใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ